เหรียญท้าวเวสสุวรรณโณนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ วัดจุฬามณีนะครับผม ลองดูกันได้นะครับ ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผม นี่นะครับเป็นรุ่นที่1นะครับผมพุทธศักราชนะครับ2561นะครับพี่ๆนี่นะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นหมายเลขที่12นะครับผมเป็นเหรียญลงยานะครับผม นี่นะครับ เหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่ๆจะมี2ด้านนะครับผมอันนี้เป็นด้านหน้านะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ดูนะครับผมรายการหมายเลข12นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผม550บาทนะครับ นี่นะครับผมลองดูผิวเหรียญกันดูได้นะครับผมออกวัดจุฬามณีนะครับ550บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ดูนะครับผมลงยาสีแดงนะครับผมสวยมากนะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับ550บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับพี่ๆเมื่อกี้เป็นด้านหลังนะครับนี่นะครับ ดูนะครับผมลงยาแดงเต็มองค์เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับผมนี่นะครับ ปี2561นะครับผมหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เอา550นะครับพี่ๆให้ในราคานี้เลยนะครับผม550